อันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคุกกับนางฟ้า BT02 นะครับ ก็มาดูกันว่า deck ที่ meta กับนางฟ้าที่หลายคนมองข้ามไปมา
เสร็จแล้ว
Vanguard
ขี้
Ruby Red อะไรปวดขี้ไป
ไม่
เข้าน้ำก่อนได้
เล็กขี้
ขี้ไป
รอ เจอกับคุก เล่นไงดีวะ ride เป็น RSTL skill ใบการ์ดหนึ่งใบ
เจอกับ deck ที่เขาเรียกว่านะของคืนคอร์สก็ไม่มีเฮียต้องมาโดนแดกคอร์สด้วย
จบ turn
ดูกัน draw เสร็จจากนั้นก็ทิ้ง heal แล้วก็ ride เป็น van skill ของเกรดหนึ่งครับเมื่อลงสามารถไปหาออเดอร์คุกหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ เอาขึ้นมือจากนั้นก็เริ่มทีหลังจะได้จั่ว เอาลงไปแล้วก็ rest เพื่อเล่นคุกชาร์จ3ใบ heal คี เกรด4สุดยอดครับ 8,000 ป้าย
ไม่กัน
ได้ฮิว
ไม่เช็ค
ผ่าน
ดอ ทิ้ง ride skill นำการ์ดใบนี้ไปบายเอ้ยนำการ์ดที่บายอยู่กับเข้าใต้กองแล้วบายการ์ดใบใหม่เกรดหนึ่ง เลขปีกขาวทำงานบวกหนึ่งคิ
สามารถ counter blast และบวก1คีย์ได้ไม่ได้บวกอัตโนมัตินะ
ใช่ต้อง counter blast ก่อน แล้วก็ตี
อ่ะ2-3 over จะเข้า
ต่อจั่วการ์ดหนึ่งใบถ้าเป็น over นี่ฮาเลย
หาไม่ออกเลย
over ปีกสีชมพูต้นเกมอ่ะ
stand แล้ว draw ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็ ride skill ของพิงค์ครับขอมือหนึ่งใบติดคุกเมื่อลง
อืม อืม
ไปมือหนึ่ง van
ไม่กัน
ได้เป็นคีย์ครับ
ไปที่หนึ่ง ไปที่สอง Stand and Draw มีการ์ดมือหนึ่งใบ ride เป็น RSTL skill นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ แล้วก็ใบการ์ดหนึ่งใบ
นะทุกครั้งที่เริ่ม main phase นะ
ใช่
มันเป็นเทคบังคับทำ ต่อให้คุณไม่อยากเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนนะ <laughs>
ก็ลดพลัง5,000 Soul Blast หนึ่ง นำการ์ดใบนี้ลงมา
เอาวางตรงนี้นะ โอ้ย มันจะหลุดเฟรมพอดี
ได้ไงต่อ
<laughs> ผมไม่รู้หรอกครับผมก็ไม่รู้ครับพี่
Call Call
<laughs> จะไม่โดนจับก่อนนะจะไม่โดนจับก่อนนะ
ไม่รู้ก็ต้องลองดู ตี18,000 เอ้ย13,000
ไม่กัน ไม่กันไม่กัน
ใบที่หนึ่ง สอง
หนึ่ง damage ไม่ใช่ trigger
ตี13,000
ไม่ใช่ trigger
ตี13,000
20,000
จบ turn
ไม่เอาเข้า soul เอ้ยไม่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ stand และ draw ทิ้งใบนี้แล้วก็ ride เป็นเซรัสไว้ครับ จากนั้นก็ counter blast ของ vanguard จับ2ใบข้างหลัง
ใบนี้กับใบนี้
ใบนั้นกับใบข้างหลังโอเค แล้วก็ call soul blast 1จับแถวหน้า1ตัว โอเค จากนั้นก็ขยับขึ้นไป vanguard มีคำว่าเซรัสบวกพลัง 5,000 ตลอดเวลา แล้วก็ vanguard มีคุก3ใบได้10,000กับได ตัวนี้บวก 5,000 เมื่อคุกมี2ใบ shield 5,000 ด้วย เอ้ย shield หมื่น shield หมื่นโทษที23 3ได้ครับ vanguard
Perfect Guard ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ
ได้ front แถวหน้าจะได้ 10,000 ใบที่2 draw ใบนี้ได้ 10,000 และ draw การ์ด ใบที่3เป็นเกซีมาพอดีเลยเว้ย25ครับแหวก
25ไม่กันเช็ค
33ครับ
ไม่กันเช็คฮิลฟื้นฟูหนึ่ง damage
ผ่าน
draw persona ride เป็น RSTL จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็บวกพลัง10,000ผลเอ้ยอันนี้ต้องบวกตลอดนะ
มันบวกตลอด
จาก persona จากการ persona แล้วก็ skill ของ Vanguard นำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือนำการ์ดหนึ่งใบไปบาย แล้วหลังจากนั้น call การ์ดใบนี้ skill soul blast หนึ่งใบ นำการ์ดจากใบ soul หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ใบการ์ดบนมือเป็นใบนี้ ปีกขาวปีกดำทำงานทั้งคู่ ผลความสามารถการ์ดใบนี้ อันนี้เป็นจนจบ turn นะ
ฝ่ายตรงข้ามเลย
ใช่จนจบ turn ฝ่ายตรงข้าม call นำการ์ด soul blast นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ แล้วก็การ์ดใบนี้ไปบาย แล้วหลังจากนั้นเขา soul blast หนึ่งใบ superior call การ์ดใบนี้ ลงมา counter blast superior call การ์ดสองใบนี้ลงมา แล้วหลังจากนั้น Call ใบนี้ แล้ว call ใบนี้ skill counter blast หนึ่งใบ ความสามารถของการ์ดใบนี้ บวก 5,000 กับ1 cri ตามจำนวนการ์ดเลขคี่3ใบ ตอนนี้มีอยู่6แปลว่าเลือกได้2ใบ
อืม
เลือก2ใบนี้ แล้วก็สับตำแหน่ง แล้วหลังจากนั้น call ใบนี้ลงมา เขา counter blast บวกภัย5,000 1 cri
แต่เลือกได้แค่ rear guard นะ
ใช่เลือกได้แค่ rear guard
อืม
อ้าว ชิบหายละ <laughs> บวกทำไมไม่บวกให้ใบนี้ อันนี้ misplay ที่จริงต้องบวกให้ใบนี้นะ แต่ไม่เป็นไร บวกแล้วก็บวก เพราะว่าเนี่ยจะตีแรงกว่า มันจะบวกภัย10,000ถ้าเป็นปีกขาวด้วย อันนี้ misplay
ให้ถอยนะ
นะ อยากให้คนเห็นแบบความเวอร์วังเหรอ
เอาถอยถอยได้ไม่เป็นไร
ถอย
อันนี้ขอสลับหน่อยเพราะว่าเพื่อนผมมันตั้งใจจะบวกให้ตัวนี้ไม่เป็นไรผมอันนี้คือมันไม่ได้บวกให้แถวหน้านะมันบวกให้
ใช่
unit หนึ่งตัว จริงๆถ้าเกิดว่าจะให้ตัวนี้ต้องให้ตัวนี้ตั้งแต่แรก
ใช่ใช่มันต้องเลือกเลย
อ่า มันต้องเลือกเลย
อันนี้เพื่อนผมใจดีให้ถอยนะ
เอออันนี้ผมให้ถอยเฉย
เพราะว่าถ้าไม่ให้ถอยนี่คือบึ้ม
อืม
combo จะพังนี่ไอ้บอร์ดมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือมันจะคล้ายๆ deck one turn kill หน่อยๆเนี่ยอันนี้ก็จะมี3คี2คี3คีเนี่ยมันก็จะหน้าตาประมาณนี้
เออ ถ้าตีเข้านะ
ใช่ใช่แล้วก็ตี28,000 36,000
อืม
2คี
perfect guard ไปก่อนทิ้ง draw trigger
ใบที่1ใบที่2โอ้โห trigger ไม่มาขอบคุณครับ ตี บวกพัง10,000
อ่ะปล่อย
3คี
ใบที่หนึ่งคี vanguard ได้5,000เพราะว่าลบไป5,000เนาะ ใบที่สอง ไม่ใช่ ใบที่สามไม่ใช่
แล้วก็โจมตีบวกภัย10,000อันนี้ก็จะเป็น43 3คี
perfect ทิ้งเกรดสอง
จบ turn
stand แล้ว draw
มาดูกันว่ากูจะ trigger โมอีกไหม เอา over ไป
เอาไปโดน over คือจบแล้ว ride เป็น ตำรวจผู้โหดร้ายนะครับ
โหดร้ายด้วยนะ
ก็เป็นชื่ออย่างนั้นจริงนะเนี่ยเจ้าหญิงผู้โหดร้ายแห่งแสงออโรรา เซรัสเพียวไว้เนี่ย skill ของเซรัสเพียวไว้เมื่อลง counter blast หนึ่งใบ soul blast การ์ดที่มีคำว่าเซรัส ฝ่ายตรงข้ามเลือกเอามือเอา rear และ soul มาอย่างละสองใบครับเพื่อติดคุก
แล้วก็ใบไหนดีวะ อืม
โอเค soul ไม่มีก็คือว่าไม่ต้องเอา จากนั้นผมขอไล่ออเดอร์ใบนี้ครับ มันชื่อยาวโคตรๆจนตัวอักษรไม่พิมพ์เล็กมาก เอาเป็นว่ามันมี skill ที่ว่าสามารถ
โซบะสองใบ
soul blast 2ใบนำ rear guard แถวหลังทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามมาติดคุกนะครับ
อ่า
ก็ตอนนี้คุกมี 2 4 6 7 ใบ
มีเจ็ด อืม
skill ของ Vanguard บวกพลังให้ 5,000 ทุกๆการ์ด 2 ใบให้ unit แถวหน้าทั้งหมด ก็มี 7 ใบก็จะบวกไป 15,000
อืม
15,000 15,000 15,000 แต่ด้วย skill ของการ์ดใบนี้ Vanguard มีคำว่าเซราฟบวกพลัง 5,000 ให้ตัวเอง คุกมี 2 ใบบวก 5,000 ให้กับตัวเอง 28 แต่ 3 ได้ครับ
ไม่กัน
ได้ไม่ใช่ ดอ พลังให้ข้างนี้ครับ 10,000 ดอ ไม่ใช่ trigger
ใบเดียว trigger เออ
<laughs> เรียบร้อย ก็
ไอ้ยยัง
เฮ้ย ยังเหรอโอ้โหชิบหายผมเปิดการ์ดหมดแล้วเฮ้ย
เออ
มันไม่มีชิบหายหรอกเพราะมึงจะจบแล้วน้อง
ไม่
30,000
อันนี้ต้องได้ฮิวไม่ก็ over เออ
เรียบร้อย
ถ้าได้ trigger กันอยู่ เพราะมือไปอย่างนี้
เพราะว่ามี
เราจะไปถอนจะไปอะไรก็ค่อยว่ากันอีกที
ใช่ แต่ต้องรอดไปให้ได้ก่อนไง
ใช่
ประเด็น ก็ประมาณนี้นะครับ ปีกขาวปีกดำก็จริงๆ ตามเมื่อกี้นี้ถ้าผมไม่มี Perfect Guard 2ใบก็ มีโอกาสที่จะเสียมือเยอะกว่านั้น แต่หมายถึงว่าถ้าให้ตายตาที่แล้วเลยก็อาจจะไม่ได้เพราะว่าผมมีแค่2 damage นะมันยังปล่อยได้แถวหนึ่งอยู่ดีอะไรเงี้ย
ใช่
ยกเว้นว่า
ไอยกเว้นในแถวเนี่ยจะตีได้
ดวงมันจะเฮงจริงอ่ะมันคือ double cri อะไรเงี้ย <laughs> อันนั้นก็
มัน
ได้
ต้องได้นี่ด้วยเว้ยมันต้องได้ trigger ด้วยเว้ยไอเธอที่บุกแม่งไม่ได้ trigger เลย
ถ้าเกิดว่า
เสียดาย
ได้ trigger เป็น cri ทั้งสองข้างทั้งสองข้างก็จะเป็น4 cri 4 cri ใช่ไหมถ้าเป็น4 cri ผมก็จะปล่อยไม่ได้เลย
อ่า ใช่
ผมก็จะปล่อยไม่ได้เลย
เมื่อกี้ดันไม่ได้ trigger เลยที่จริงถ้าได้ trigger จะแรงยิ่งกว่านี้
ต่อให้ไม่แรงก็อย่างน้อยก็จะมีกันมีการ์ดกันมากกว่านี้
มึงมีแค่2 perfect guard ใช่ไหมเมื่อกี้นะ
ก็มีแค่2 perfect guard แหละแถมตัวที่ยังก็ว่าเพิ่ม perfect guard ไปที่5-6ก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามใช้เกรด3ในการตี
เกรด 3
ก็จะเหมือนก็เฮ้ยผมมี perfect guard แค่2ใบนะอะไรเงี้ยก็จริงๆอ่ะตาที่แล้วผมกันได้เพราะว่าผมสามารถกันอีก2เลนได้ แล้วก็ปล่อยได้เลนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าได้ double cri จริงๆอ่ะอันนั้นน่ะยุ่งเพราะว่าผมจะปล่อยสักเลนไม่ได้เลย Vanguard ก็ปล่อยไม่ได้ใครก็ปล่อยไม่ได้ นะครับก็
หรือไม่ก็ double trigger อะไรสักอย่างก็ได้
ใช่เพื่อให้ตัวเองมีกัน
มันจะได้แรงกว่านี้
เพื่อให้ตัวเองมีกันอ่ะอย่างน้อยตีไม่เข้าก็อย่างน้อยมีกันสองข้างนี้ให้มันได้อย่างเงี้ยเพราะเมื่อกี้นี้ถ้ากันได้หมดมือเหลือ
อืม
perfect guard ใบเดียวเงี้ยก็กันได้ turn หน้าไปปล่อยตัวเอาออกมาจากคุกอะไรก็ว่าไป แต่ก็นั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคุกกับนางฟ้านะครับก็ได้เท่านี้นะครับ
ขาดนิดนึง
ขายนิดนึง มันแล้วแถมว่าเขาเริ่มที่หลังด้วยถ้าสมมติว่าตัวเองอ่ะได้เริ่มก่อนเนี้ย
ไอ้เธอทำไม่ได้ trigger เพราะไอ้ตานะที่กูเล่นไปแบบนั้นน่ะที่แบบไม่ให้เหลือ soul เลยไม่ให้อะไรเลยอ่ะกูคิดเผื่อ turn หน้าด้วยแต่กูอยากจะปิด turn นั้น ปิด turn นั้นด้วยมันก็จะเป็น deck one turn kill ประมาณเนี้ยถ้าเจอ perfect guard ก็จะ หงอยๆหน่อยมันไม่ได้แบบลุกขึ้นมาตีได้หลาย wave ถ้าเป็นในบูธเจอ perfect guard แล้วมีคีประมาณนั้น อาจจะไม่ได้หงอยขนาดนั้นเพราะว่าแบบกูยังมีอีกระลอกหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้มันมีแค่3 wave หรือ4 wave เท่านั้น
อันนี้นางฟ้าเขาแพ้ไอ้นี่ด้วยแบบมันมีมือเยอะ แบบมือผมอะมันได้จั่วบ่อยใช่ไหม Vanguard อ่ะ Vanguard ได้3ได้ตั้งแต่ turn แรกเงี้ย มันก็เลยแบบว่ามือเยอะ <laughs> มือเยอะมันก็มีโอกาสมีการ์ดกันได้สูงเงี้ยขนาดว่าผมเก็บการ์ดไว้เก็บออเดอร์ไว้ขังอย่างเงี้ยยอมทิ้งการ์ดกันอย่างเงี้ยก็ยังกันได้เงี้ยเพราะว่ามือผมเยอะไง ก็
แต่เก่งขึ้นเยอะเลยพอแบบว่า
พอมี
มีการ์ดใบนี้ที่แบบว่าวนกับเจ๊คนนี้ได้
สามารถเซตให้สนามเป็นปีกคู่ได้ตลอดเวลา
แล้วบุกได้เร็วขึ้นด้วย
แล้ว
จากที่เล่นอ่ะ
มีตัวตีพาข้ามเส้นเป็น 23,000 อย่างเป็นเกรด3ไปนั้นอย่างเงี้ย
น้องไม่ใช่เจ๊อะน้องน้องน่ารัก
<laughs>
อันนี้ไม่ได้ไว้คลิปเดียวกันนะ
ไม่ก็ แยกหลายๆคลิปเพื่อมีอะไรลงหลายๆวัน นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้ว่ากันใหม่